เจ้าตายก็หมดความหมาย แต่คนที่สมควรจะตาย ราคบ จัดการ
หมายจะฆ่าตายด้วย
อย่าฉันยอมแล้ว
เมื่อเอาลูกเป็นตัวประกัน ถึงแม้ไม่ยอมก็ต้องยอม
ใจเย็น
เพื่อรักษาชีวิตเขาไว้
เราจะยอมก็ได้ แต่เรามีเรื่องอยากจะขอร้องท่านสักสองข้อ มันคงไม่มากไม่มาย
เจ้าจะขอสิ่งใด ก็รามินทรจะหามาให้ เว้นไว้แต่ดาวและเดือนเพียงเท่านั้น ไม่ยอดดวงใจของข้า <laughs>
สิ่งแรกที่เราอยากจะขอ นั่นก็คือ ถ้าหากว่ามีชั้นสีจันทาแล้วแล้วก็ ท่านห้ามมีคนอื่นโดยเด็ดขาด จะว่ายังไง
ข้าให้สัญญา
ส่วนข้อที่สอง มันคงไม่เหนือบากกว่าแรงนั่นก็คือ ห้ามให้ท่านเล่าเรื่องนี้ให้ลูกของเราฟังเด็ดขาด
ข้ารับสัญญาข้อนี้ ในเมื่อเราเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว องค์ราชบุตร ก็เปรียบเสมือนลูกของพี่ รามินทรเช่นเดียวกัน ข้าขอยนโฉมหน่อยเถิด
ไม่ใช่ลูกฉัน
กระไรเล่าสีจันทรา เจ้าจะเปลี่ยนคำพูดอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น ก็เพียงแค่ ตกใจนิดนึงว่าท่านน่ะไม่เคยมีลูกแล้วจะอุ้มลูกเป็นหรือเปล่า ก็เท่านั้นเอง
ไม่ต้องห่วงดอก เจ้ารักลูกปานใด ข้ารามินทรก็จะรักปานนั้น ข้าให้สัญญาตามคำขอ ข้าจะขอชุบเลี้ยง องค์ราชบุตรของเจ้าเป็นองค์ราชบุตรของข้าเช่นเดียวกัน ข้าจะขนานนามให้องค์ราชบุตรของข้า ให้ชื่อว่า องค์ราชบุตร มังสินทู ท่านราชครูสิงห์คอน เป็นหน้าที่ของราชครู คอยฝึกฝีไม้ลายมือ โดยเฉพาะเพลงกวาน ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของท่านราชครูสิงห์ขอน ฝึกให้มันสินทู ให้เก่งทุกกระบวนท่าเช่นท่าน ข้าฝากด้วย ส่วนเจ้า เข้าสู่แผ่นดินหงสาวดีกับ
กูรักมึง มึงไม่พูดกูก็ไม่พูด